โอเคก็ต่อกันใหม่นะครับเมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมทำคลิปไว้นะครับตั้งแล้วแม่ง fail ครับ เปิดไปตั้งเยอะแล้ว ก็เอาใหม่ครับ อ้าวไอ้ห่าอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย ช่างแม่งลบๆไป ตอนนี้ผมเปิดไป ก็ประมาณหนึ่งแล้วนะ ทีนี้ มา ต้อง take 2แล้วตอนนี้ take 2นะไม่ใช่ take 1นะ take 1เมื่อกี้เปิดไปเยอะเลยอะ แม่งเอ้ย เก็บของก่อนครับ ผมจะรีบเปิดให้หมดเลยนะคราวนี้ เนี่ยครับจะเป็นแบบว่าพวกประมาณเนี้ยครับตอนจะเปิดอะ งั้นผมขอตัดตอนที่เอาของอะไรเสร็จแล้วแล้วกันโอเค โอเคก็ต่อกันเลยนะครับกับ ที่จะเปิดกล่องนะครับวันคริสต์มาส box โอเค เมื่อกี้แม่ง fail ไม่น่าเลยของก็เปิดไปเยอะแล้วด้วย ก็ไม่เป็นไรครับ180กล่องนิดหน่อยไม่เป็นไร ไอ้ห่ามันก็ตามกูอยู่ได้ ไม่ให้มึงหรอก งั้นเดี๋ยวเรา10กล่องสุดท้ายเดี๋ยวแจกพวกนี้ดีกว่าปะ ให้แม่งวิ่งตามพวกเราเลย <laughs> เท่าไหร่แล้ววะโอเคเดี๋ยวเท่านี้เปิดไปอีกสัก10ให้เหลือ10กล่องสุดท้ายนะครับแล้วเราค่อยแจก ให้แม่งวิ่งตามอยู่นั่น ผมรับแลกกล่องอยู่นะตอนนี้ เนี่ยจะฝัดไปเงี้ยครับข้างๆจะฝัดไป ให้มันมีแบบพวกประเภทตี้ๆครับถึงเวลาตี้แล้วแม่งชอบ แบบว่าเอาของเข้าเอาของออกเงี้ยผมออกเลยนะผมไม่ชอบพวกเนี้ยจะแลกก็แลกไม่ใช่ว่าเล่นอย่างเดียว ไม่ต้องดูของอะแลกก็แลกเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ3อัน 2โอเคแล้วก็มีประเภทนึงนะที่พวกเตี้ยๆถึงเวลากดพร้อมแล้ว แม่งไอ้นี่เลยแม่งกดออกเงี้ยไอ้กูไม่ชอบเลย ขอบอก <laughs> ที่จริงผมก็จะว่าจะใช้ GC ซื้อนะ แต่ว่ากูไม่มี GC โอเคเดี๋ยวตัดก่อน ตัดแป๊บเดียว โอเคก็ต่อกันเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเปิดกล่องเลย อีก8กล่องครับแล้วแจกพวกนี้เลย ไอ้พวกสัมภเวสีเนี่ยครับ ก็ต่อกันเลยครับ เมื่อกี้ได้เต็มครับเลยลบพวกเกมอะไรหน่อยนึง ตอนนี้เราจะแจกแล้วครับ ตอนนี้เราจะให้มันบั๊กให้ได้ก่อนครับออกไปตรงมุมนึงแล้วนะครับผมถามแอดมินแล้วครับเขาบอกว่า ไม่บั๊กครับอันนั้นปีนเล่นได้แล้วงั้นเราก็ทำครับ ปีนเล่นได้ปีนเล่นได้ ผมมีหลักฐานแล้วตอนเนี้ยผมไม่ถามแอดมินแล้วไม่เป็นไรสามารถขึ้นตรงนั้นได้ แต่ถ้าแบนผมมีหลักฐานนะ เขาบอกว่าปีนเล่นได้ปีนเล่นได้ ไอขอบ safe zone ตรงนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยว เขาบอกปิดเล่นได้ครับงั้นเราก็ต้องแจกแล้วครับอย่างนี้ แจกกลอง โอเคเราพิมพ์แค่นี้พอเดี๋ยวไม่ก็ตามกันเอง แจกยาแบบ อาหารหมด แจกนี้ก่อนครับ2กล่อง โอเค